มาลงมาลงมาลง
ใส่หมูตาก็เหรอ
ก็ตีใกล้ๆแมว
เยอะ
ตีไปใกล้ๆแมว โอ้ ปลาเท่ามาแล้ว โอ้ หางแดง
หางแดง แล้วก็จูบ
เอ้าเยี่ยวเอ้ย น้ำเชื้อ
เชื้อขาว
น้ำเชื้อ เอาไปใส่แมว <laughs> เอาไปใส่เยอะ น้ำเชื้อปลา ปลาเกล็ดขาว
ตอนนี้มีแล้วเนาะ
<laughs> เฮ็ดเป็นหัวเชียเลย
นั่งจนจะหลับอยู่แล้ว
นั่งจนจะหลับอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่หลับไปแล้ว ถ้าไม่มีกระดิ่งเนี่ยไม่ได้เลยใช่ไหม ได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ได้อยู่หกเจ็ดตัว
หกเจ็ดตัว ตะเพียนใหญ่ก็ได้เหรอ นี่ <laughs> โอ้ นอนขาแขว้งเคลียร์โทรศัพท์เซ่เลย
ปลาไปกินเนี่ย เงียบเหงาเลย โพสต์ก็บอกเลยเงียบเหงาจังน้ำก้อน
<laughs> บ่มีใครอยากมา
บอกว่าจะจัดเลย มีแต่โบโบ้
มีแต่โบโบ้ เอาปลาไปขยายเอาดิ
ให้คนมาช่วยกันถม
มาช่วยเลี้ยงปลาใช่ไหม
ไว้โบโบ้อย่างเดียวนะ อนาคต
อนาคต โอ้ ผมว่าไม่ไหวด่าง ไม่ไหวตะข่าย ใช่ มาไม่ถึงแล้ว ลม ลมปิว ลมปิว ไหนเนาะ พาล่อนจังตะลำ <laughs> พาล่อนจัง
ปลากินกันเลย อันนี้ย้อนลงมาหมดเลย
เอ๊ะ
กลางๆ ทำอยู่แล้วมันดันปล่อยลงมา มันอยู่ไปข้างหน้าปลา
เนอะ มันเกาะเกล็ดดิ
มันปล่อยหลังนะ แบบนี้มันจะคุ้มค่าแดด ตากแดดตากฝนตากลมร้อน ค่าเบิ้งดีนะ ปลายไป ปุ๊บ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 เลย ยับ
นะ มื้อแลงพุ่นน่ะ จังสิกินอีกอะ
เขาปลากินตะลงก็มั่ว ตะลงก็มาบ่
<laughs> ตะลงมา ตีแซกอีกเนี่ย
นอนอยู่บ้านดีกว่า